อึน้องหมาในบ้านจัดการกันยังไงคลิปนี้มีคำตอบ บ้านพี่ก้องมีน้องหมาสองตัวครับ นี่คือชูใจ ส่วนคนนี้ชื่อพี่มานีค่ะ หน้าเหมือนหมาวัดไหมอิอิ ในแต่ละวันก็จะมีอึน้องหมาเกิดขึ้นในบ้าน แล้วพี่ก้องก็จะต้องคีบขึ้นมา ใส่รวบรวมในถุงพลาสติกไว้แบบนี้ทุกวัน แปลว่าเกือบทุกวันก็จะมีถุงใส่ขี้หมาทิ้งออกไปนอกบ้าน แทบจะเป็นขยะชนิดเดียวที่พี่ก้องทิ้งไปกับรถขยะ หนูก็อยากช่วยโลกบ้างอะทำไงดีคะพ่อ ผมก็เลยใช้ถังหมักเศษอาหารที่ใช้อยู่ทุกวันเนี่ยแหละครับ ลองเทอึน้องหมาลงไปแล้วก็ใส่ส่วนผสม ใบไม้แห้ง ปุ๋ยคอกสองอย่างแค่นี้เองแล้วก็หมุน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 ใส่รวมกับเศษอาหารทุกวันนะครับ จนถังเต็มก็ทิ้งไว้ประมาณเดือนหนึ่ง ซึ่งระหว่างนั้นก็ไม่ได้มีกลิ่นเหม็นออกจากถังด้วยนะ พอครบกำหนดก็มาเปิดถังดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง โดยรวมเนี่ยเศษอาหารและขี้หมากลายเป็นดินไปหมดแล้ว ลองคุ้ยดูซิว่าจะเจออะไรบ้าง แทบไม่ค่อยเหลืออะไรเลยนะ อ่านี่เจอเม็ดมะม่วง อ้าวใครทิ้งมังคุดลงไปทั้งลูกเนี่ย แล้วก็เจอสิ่งที่ย่อยยากอย่างกระดูกอันนี้เรื่องปกติ ส่วนก้อนนี้น่าจะเป็นขี้วัวแห้งนะ ซึ่งมาจากปุ๋ยคอกที่เราใส่ลงไปนั่นแหละ ลองบี้ๆดูก็เละแห้งไม่มีกลิ่นนะครับ อาจจะเจอสิ่งต้องสงสัยเป็นก้อนๆคล้ายอึน้องหมาบ้าง ลองบี้ดูร่วนไปหมดแล้ว แล้วก็ไม่มีกลิ่นนะนี่ดมให้ดูเลย โดยรวมเนี่ยไม่มีกลิ่นเหม็นทั้งเศษอาหารและขี้หมาเลย ไม่น่าเชื่อว่านี่มีขี้หมาเก็บไว้ทั้งเดือนเลยนะเนี่ย กลายเป็นดินไปหมดแล้ว เราสามารถเอาไปผสมดินแล้วก็โรยเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้ได้ และที่ฟินสุดๆ คือบ้านนี้ไม่ต้องส่งอะไรไปเน่าเหม็นที่บ่อขยะแล้ว เลี้ยงน้องหมาก็หาทางรักโลกได้ไม่ยากเลยนะ ลองดูดิ